ขณะเดียวกันสำหรับชาวบ้านที่ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนของตัวเองตอนนี้การหยุดยิงเนี่ยเกิดขึ้นนานกว่า ห้าสิบ ชั่วโมงละหลายคนอยากจะกลับบ้านแต่ก็ยังไม่มีความปลอดภัยเพียงพอที่จะให้กลับไปนะคะในห้วงเวลานี้ค่ะทางชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดและพิสูจน์หลักฐานเองก็ต้องเคลียร์ระเบิดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ตามชุมชนก่อนที่จะให้ผู้อพยพกลับเข้าบ้านเรือนได้นะคะและยังต้องไปเก็บหลักฐานในร้านสะดวกซื้อที่เกิดเหตุระเบิดนี่เป็นหนึ่งในจุดที่รัฐบาลไทยเชิญผู้ช่วยทูตทหารและสื่อมวลชนต่างประเทศไปสังเกตการณ์ในวันพรุ่งนี้ติดตามกับคุณอัฟนันอับดุลลอฮ์รายงานสดมาจากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะคุณอัฟนันคะ
คุณจิรชตาคุณเจษฎาครับร้านสะดวกซื้อเป็นหนึ่งในจุดที่เป็นหลักฐานซึ่งจะชี้ให้เห็นนะครับว่าทหารกัมพูชาพยายามใช้จรวดโจมตีพลเรือนครับและยังมีหลักฐานอีกหลายชนิดอีกหลายชิ้นนะครับที่ทำให้เห็นว่าทหารกัมพูชามีความพยายามที่จะโจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมายครับ ภาพวงจรปิดร้านขายของชำบันทึกภาพขณะที่กระสุนของทหารกัมพูชาตกหน้าร้านก่อนจะระเบิดขึ้นครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมวันเดียวกันกับที่กระสุนตกใส่ร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมัน โดยร้านค้าแห่งนี้ตั้งอยู่ริมถนนใหญ่เส้นหลักที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองกันทรลักษ์ แม้ว่าจุดนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ แต่เห็นชัดนะครับว่ากัมพูชาไม่ได้ไม่ได้โจมตีเฉพาะเป้าหมายทางทหารแต่โจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมายครับ วันนี้เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบและเก็บหลักฐานในร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันโดยหลักฐานสำคัญที่จะบ่งชี้ว่ากัมพูชายิงใส่พื้นที่พลเรือนคือชิ้นส่วนระเบิดที่ยิงด้วยเครื่องยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชา
น่าจะเข้าไปข้างในหมู่บ้านนะครับ
ซึ่งตกใส่ร้านสะดวกซื้อจนมีผู้เสียชีวิตเจ็ดคนครับ เจ้าหน้าที่ อี โอ ดี เล่าให้ฟังนะครับว่าชิ้นส่วนระเบิดที่เก็บได้ในวันนี้ครับเป็นชิ้นส่วนในส่วนของหางระเบิดนะครับโดยปกติแล้วเมื่อใช้เครื่องยิงระเบิดนะครับจะมีรูปแบบสองรูปแบบก็คือออกมาแบบที่เป็นหัวกระสุนกับอีกแบบหนึ่งก็คือทั้งหัวและก็หางครับซึ่งชิ้นส่วนที่เก็บได้จากร้านสะดวกซื้อวันนี้นะครับเป็นในส่วนของหางซึ่งยังไม่ได้ถูกทำลายแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจึงเป็นหลักฐานสำคัญที่สามารถนำมายืนยันได้และชิ้นส่วนในลักษณะเดียวกันแบบนี้เจ้าหน้าที่ อี โอ ดี เคยลงพื้นที่แล้วก็เก็บไปแล้วหนึ่งครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
ถ้ามีอะไรหลงเหลือเราก็พยายามเก็บให้ให้ละเอียดนะครับเพื่อที่จะ รวบรวมต่อไปครับในส่วนของระเบิดต่างๆเนี่ยทาง อี โอ ดี เนี่ยได้ดำเนินการเก็บรวบรวมไว้แล้วครับผมหลังจากที่ มีการหยุดยิงไปแล้วตอนนี้คือเหตุการณ์ก็ก็สงบแล้วนะครับก็จะให้ทาง โอ ดี อี โอ ดี เนี่ยเขาเข้าไปตรวจสอบตรงจุดมันมีมันมีบางจุดที่ จรวด ลงแล้วก็ไม่ระเบิดอยู่ตรงนี้ต้องให้ อี โอ ดี เป็นคนดำเนินการครับ
บริเวณปั๊มเหรอครับ
ทั้งทั้งทุกส่วนเลยครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะตรวจทุกที่ที่ที่มีปัญหา คือถ้ามันไม่ระเบิดมันก็ต้องมีความเสี่ยงแน่นอนครับผม
สภาพความเสียหายของร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ แทบจะเสียหายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนโครงสร้างยังต้องตรวจสอบว่ายังใช้งานได้อีกหรือไม่ เจ้าของปั๊มน้ำมันยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับทุกวันนี้ต้องพบแพทย์ยังรับไม่ได้กับความสูญเสียชีวิตของประชาชนที่เกิดขึ้นภายในร้านครับเธอบอกว่าแม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีหน่วยงานรัฐมาสอบถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นและยื่นความช่วยเหลือ ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทรัพย์สินภายในปั๊มเฉพาะมูลค่าของโครงสร้างและการรื้อถอนในขณะนี้ประเมินอยู่ที่ประมาณสิบสี่ล้านบาทครับและกรณีที่ทูตทหารจะลงพื้นที่ในวันพรุ่งนี้เธอยินดีที่จะให้ข้อมูลและหลักฐานเพื่อให้ข้อเท็จจริงปรากฏ แต่ก็ตั้งข้อสังเกตถึงความล่าช้าในการตอบโต้ของรัฐบาลเช่นกันครับ
ที่ที่ทูตจะมาจะได้เห็นความจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเราค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือช้าไปนิดนึงค่ะ
อืม
ช้าไปนิดนึงที่ช้าช้ากว่า กว่าทางทางกัมพูชาเขาไปหน่อยนึงค่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ในความคิดเห็นที่ ก็ก็ถือว่าก็ถือว่าดีค่ะก็จะได้ ได้เห็นความจริงได้เห็นคลิปได้เห็นอะไรต่างๆใน ในประเทศไทยเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
อืมเรามีหลักฐานให้ตำรวจแล้ว
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ตำรวจเขาก็มีหลักฐานน่าจะครบถ้วนแล้วนะคะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามันวิถี จรวดเนี่ยมาจากทางไหนทิศทางไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ระเบิดของกัมพูชาที่ตกใส่พื้นที่พลเรือนพบว่าหลายจุดระเบิดไม่ทำงานครับเช่นที่อบต.แห่งหนึ่งระเบิดตกใส่ด้านหลังอาคารครับปักลงไปในดินเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี เข้าตรวจสอบครับและเตรียมเก็บกู้ก่อนจะให้ประชาชนกลับเข้าที่พักอาศัยครับซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีมากกว่าสี่ลูกที่ตรวจพบแล้วและยังไม่ระเบิดครับ การโจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมายของกัมพูชายังทำให้บ้านเรือนประชาชนหลายหลังคาเรือนได้รับความเสียหายจำนวนมากครับเช่นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีร่องรอยของระเบิดชัดเจนครับสะเก็ดระเบิดทำให้บ้านพังกระจกแตกผนังบ้านทะลุครับและหลังคาทรุด ซึ่งจนถึงขณะนี้เจ้าของบ้านยังไม่สามารถกลับมาได้เนื่องจากอยู่ในช่วงที่ให้ชะลอการเข้าที่พักอาศัยครับ สถานการณ์ความไม่สงบที่ชายแดนไทยกัมพูชาเวลานี้นะครับไม่เพียงแค่ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่ต้องทิ้งบ้านทิ้งทรัพย์สินออกไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยครับแต่ผ่านมาแล้วแปดวันนะครับขณะนี้หลายคนเริ่มมีปัญหาเรื่องของ สุขภาพจิตนะครับวันนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ทีมเยียวยานะครับลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเพื่อช่วยแบ่งเบาแล้วก็คลายความเครียดของผู้ประสบภัยครับติดตามจากรายงานของคุณเจษฎาต้นจำปาครับ
นี่เป็นน้ำตาที่แสดงความรู้สึกเสียใจต่อครอบครัวผู้สูญเสียคนที่รักไปในเหตุการณ์ประทะแนวชายแดน ขณะที่ตัวเธอเองย้ายมาอยู่ในศูนย์พักพิงแห่งนี้เข้าสู่วันที่แปดแล้ว การได้พูดคุยความรู้สึกเป็นหนึ่งในกระบวนการเยียวยาจิตใจเพื่อช่วยผ่อนคลายความเครียด อย่างคุณยายคนนี้อายุ แปดสิบสอง ปี ย้ายออกมาจากบ้าน แต่สามีอยู่เฝ้าทรัพย์สินไม่ยอมย้ายออกมาด้วย ทีมจิตแพทย์ใช้วิธีการสอบถามความรู้สึกด้วยคำถามที่ทำให้ผ่อนคลาย เช่นคิดถึงผู้บ่าวที่อยู่บ้านหรือไม่ คำถามนี้เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
เป็นห่วงยังหัวหล่อ
เจ้าหน้าที่บอกว่าคำถามพื้นฐานง่ายๆก็สามารถแทรกข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจถึงเหตุผลที่ผู้ประสบภัยต้องอยู่ต่อจนกว่าสถานการณ์จะปลอดภัย
เอาย่านอีหยังเป็นห่วงเล่าห่วงเรื่องหยัง
เรื่อง ห่วงเรื่องอันนี้แล้วให้กินให้อยากกิน
บอ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากบ่ได้ไปซื้อ ลูกบ่ได้ซื้อของไว้ให้เล่าบ่
บ่
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
เออ
มาก็มาเลย
มาเลย
กระบวนการเยียวยาจิตใจเป็นหนึ่งในแผนที่มีความสำคัญพอๆกับการจัดเตรียมปัจจัยพื้นฐานอย่างที่นอนหมอนมุ้งและอาหาร กรณีศูนย์พักพิงในอำเภอปางกู่มีทั้งเจ้าหน้าที่กลุ่มงานสุขภาพจิตและจิตเวชโรงพยาบาลภูสิงห์และโรงพยาบาลปรางกู่ทำงานร่วมกัน
อยากกลับบ้านมีทุกคนแต่ภาวะเครียดก็มีทุกคนแต่ มากหรือน้อยแต่โชคดีตรงที่ว่าเรามูฟเจ้าหน้าที่ออกมาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เราก็มาแบบบีบสั้นๆว่าคนไข้เราแรกๆต้องเป็นแบบนี้นะวันที่สองต้องเป็นยังไงอย่างเด็กก็คือถ้ามีกิจกรรมสันทนาการ อันนี้เราเข้าหลายวันแล้วตั้งแต่แรกๆละมันก็สามารถอันนี้คือ ท้ายๆแล้วแต่มาแรกๆนี่เด็กจะเยอะมากแล้วก็ได้รับความสนใจแล้วก็ดูแลไม่อยากให้เรากลับประมาณนั้น
นอกจากทีมเยียวยาจิตใจผู้นำหมู่บ้านก็ถือเป็นหนึ่งในผู้ที่มีบทบาทสำคัญที่ทำให้ผู้ประสบภัยคลายความกังวลที่มีต่อบ้านและทรัพย์สิน กลุ่มไลน์หมู่บ้านถูกใช้เป็นช่องทางสื่อสารสอบถามของคนในชุมชน
คนที่อยู่ในศูนย์อพยพเนี่ย ตามที่เราตามข่าวตาม โทรตามถามกันข่าวสารตามข่าวสารตามก็คือตอนนี้เขาสบายใจอยู่ ก็จะมีวิตกกังวลวันแรกๆวันแรกๆแต่พอผ่านไปหนึ่งวันสองวัน โอเคแล้วเขาศูนย์อพยพเขาดูแลดี เขามีการดูแลกันดีก็ก็โอเค
นอกจากการพูดคุยเจ้าหน้าที่ระบุว่าผู้อพยพในศูนย์พักพิงแต่ละแห่งมีทั้งเด็ก วัยรุ่นผู้ใหญ่และคนชรา ซึ่งคนแต่ละกลุ่มจะมีความเครียดต่อสถานการณ์นี้แตกต่างกัน กิจกรรมที่จัดขึ้นจะช่วยประเมินสุขภาพจิตใจเพื่อกำหนดแนวทางการดูแลได้อย่างเหมาะสม ลดความเสี่ยงปัญหาสภาพจิตใจสำหรับบางคนที่อาจมีผลระยะยาวได้ เจษฎาต้นจำปา ไทย พี บี เอส รายงาน
หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับที่ผู้อพยพต้องไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะครับและขณะนี้ส่วนหนึ่งก็ยังไม่ได้กลับบ้านครับเพราะว่าต้องรอคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทยก่อนครับชวนผู้ชมติดตามนะครับพรุ่งนี้จังหวัดศรีสะเกษเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทูตทหารจะลงพื้นที่มารับฟังคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่นะครับและยังให้ความสำคัญกับพื้นที่ของพลเรือนด้วยครับ